ค่ะ พบกับคุณครู nuttina tulapun อีกแล้วนะคะ สัปดาห์นี้เราก็มาเรียนหน่วยโรงเรียนของเรา เป็นวันที่สองนะคะ เดี๋ยวเราไปพบกันเลยค่ะ เด็กๆคะ เรามารู้จัก สาระสำคัญของหน่วยโรงเรียนของเรากันนะคะว่ามีทั้งหมดอยู่ห้าเรื่องด้วยกันนั้น เรามาดูกันเลยค่ะ มีเรื่องอะไรบ้างนะคะลูก เรื่องที่หนึ่ง ชื่อโรงเรียน ตราสัญลักษณ์ของโรงเรียน เรื่องที่สอง อาคารสถานที่ในโรงเรียน เรื่องที่สาม บุคคลภายในโรงเรียน เรื่องที่สี่ การปฏิบัติภายในโรงเรียน เรื่องที่ห้า การดูแลรักษาสถานที่ต่างๆภายในโรงเรียนค่ะ เด็กๆ คะ วันนี้เด็กๆ ก็จะได้เรียนรู้ถึงสาระสำคัญเรื่องที่สองกันก็คือ อาคารและสถานที่ในโรงเรียนกันนะคะ แต่ภาพที่หนึ่งก็จะเป็นเรื่องของอาคารในโรงเรียนกันกันนะคะ ว่ามีอาคารอะไรบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง อาคารสุรินทร์ เป็นอาคารของน้องอนุบาลหนึ่งถึงอนุบาลสามนะคะ สอง อาคารศรีบุญเรือง เป็นของพี่ระดับประถมปีที่หนึ่งถึงปีที่สามกันนะคะ สาม อาคารศรีสุรินทร์ เป็นของพี่ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงปีที่หกนะคะ สี่ อาคารชัยนาทนรินทร์ เป็นของพี่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่สามค่ะ ห้า อาคารพระยาสุรินทร์ ซึ่งเป็นอาคารระดับสี่ชั้น ซึ่งเป็นกำลังสร้างขึ้นนะคะ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ หก อาคารอเนกประสงค์ ซึ่งเป็นอาคารที่เอาไว้ใช้สำหรับประชุม หรือมีกิจกรรมต่างๆในโรงเรียนนะคะ เจ็ด อาคารสุรินทร์โพธิ์ หรือเราเรียกกันว่าโรงอาหารนั่นเอง ซึ่งจะเป็นที่สำหรับเด็กๆทุกคนได้เข้าไปรับประทานอาหารในอาคารนี้นะคะ เรามาดูสถานที่ในโรงเรียนกันนะคะลูก เด็กๆเห็นไหมคะอ่าเมื่อเด็กๆมาถึงโรงเรียนแล้วนะคะ เด็กๆเจอที่หน้าประตูโรงเรียน เด็กๆจะเจอคุณครู เมื่อเด็กๆเจอคุณครูแล้ว เด็กๆก็จะยกมือไหว้ใช่ไหมคะอืมเก่งมากค่ะ พอเด็กๆไหว้ปุ๊บ เด็กๆก็หันมาทางซ้ายมือของ ประตูเข้าทางมาโรงเรียนนะคะ เด็กๆก็จะเจอ ศาลพระภูมิเจ้าที่ แล้วก็เจอศาลาพระพุทธ ซึ่งเด็กๆทุกคนมาถึงโรงเรียนปุ๊บ เด็กๆต้องยกมือขึ้นไหว้แล้วกล่าว สวัสดีค่ะ พร้อมกับทำจิตใจให้สงบ และเด็กๆต้องสัญญาเป็นเด็กดีด้วยนะคะ เครื่องเล่นสนามเป็นเครื่องเล่นสำหรับเด็กๆทุกคนเลยนะคะ เวลาเด็กๆทำกิจกรรมในห้องเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว คุณครูก็จะพาเด็กๆออกมาออกกำลังกายกันนะคะ อ่า สนามโรงเรียนของเราเห็นไหมคะ สนามโรงเรียนของเรากว้าง ใหญ่มากนะคะ เด็กๆสามารถออกมาวิ่งเล่นได้ตามสบายเลย สามารถออกมาออกกำลังกาย กิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ มาเล่นกีฬาได้นะคะ เพื่อพัฒนากล้ามเนื้อมัดเล็กและกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของเด็กๆเองค่ะ กิจกรรมท้ายคลิปในวันนี้นะคะ หนึ่ง ให้เด็กๆบอกชื่ออาคารเรียนและสถานที่ของโรงเรียนมีอะไรบ้าง สอง ให้เด็กๆระบายสีภาพใบงานที่คุณครูแจกไปเกี่ยวกับหน่วย โรงเรียนของเรานะคะ สาม เมื่อเด็กๆทำกิจกรรมเรียบร้อยแล้วอย่าลืมถ่ายคลิปหรือถ่ายรูปกิจกรรมส่งกันมาทางไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะ นะคะเด็กๆกิจกรรมของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจบไปแล้วนะคะ เอ๊ะเด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่า หน่วยที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปนั้นคือหน่วยอะไรเอ่ย ค่ะ เก่งมากค่ะ ก็คือหน่วยโรงเรียนของเรานั่นเอง สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะลูก บ๊ายบาย